ใครหากระบะเกียร์ออโต้นะครับ วันนี้ผมจัดมาแล้วครับกับ สอง คันนี้เลยครับ คันนี้ สี่ ประตูออกห้างป้ายแดง เก้าแสน และคันนี้เป็น Smart Cab ออกห้าง แปดแสนกว่าบาท และที่สำคัญครับ มือ สอง ตอนนี้ราคาจะเหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกับคันแรกก่อนนะครับ คันนี้นะฮะเป็นตัว Hilux Revo นะครับ รุ่น สองจุดสี่ E Plus Prerunner นะฮะกระบะแคปยกสูงนั่นเองนะครับ หรือเรียกกันว่าตัวนี้นะครับเป็นหน้า Rocco นะครับออปชันที่จะได้นะครับ ตัวนี้มีอะไรบ้างครับ ไฟหน้ารุ่นนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ ไฟ daylight มีเรียบร้อยไฟตัดหมอกมีมาให้แล้ว และที่สำคัญครับตัวนี้หน้า Rocco หน้าแท้หน้าเดิมนะครับ ไม่ใช่ตัวแปลงหน้ามานะฮะและที่สำคัญครับคันนี้สวยด้วยนะฮะอ่ะมาต่อกันที่ตัวล้อนะครับมา อันนี้นะครับเป็นล้อแม็กอลอยนะครับแม็กเดิมโรงงานครับตัวนี้พี่ได้แม็กขอบ สิบเจ็ด นะแล้วก็สภาพยางเนี่ยใหม่นะครับยางดอกเต็มๆแบบนี้เลยนะครับมาด้านข้างครับอ่ะกระจกตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวให้และเป็นแบบไฟฟ้านะครับอย่างที่บอกครับอันนี้เป็นกระบะแคปยกสูงนะครับเป็นตัว Smart Cab นะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยแคปจะเปิดได้นะครับ เรามาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ครับบอกเลยว่าสวยแน่นอนนะฮะด้านหลังมีอะไรบ้างครับสัญลักษณ์โลโก้ทุกอย่างมีครบนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานครับกันชนหลังเป็นแบบโครเมียมนะครับ และรุ่นนี้ครับไฟท้ายเดิมฮะและที่สำคัญครับตัวนี้มีกล้องถอยหลังในตัวมาให้แล้วนะครับ เรามาต่อกันที่ภายในคันนี้นะครับ อย่างที่บอกครับคันนี้เป็นตัว Smart Cab นะครับแคปเปิดได้นะครับ แล้วก็ภายในนะครับจะตกแต่งมาโทนสีดำนะครับ ส่วนเบาะครับตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้าสีดำโรงงานนะครับ ส่วนออปชันครับคันนี้ครับบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ เพราะว่าพี่จะได้จอมาเรียบร้อยครับ เป็นจอระบบสัมผัสนะฮะต่อบลูทูธได้ จีได้ และมีกล้องถอยหลังในตัวนะครับ และคันนี้ครับเกียร์ออโต้โหมด Eco Power มีมาพร้อมเลยนะครับ ส่วนพวงมาลัยครับตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับพวงมาลัยสวยงามครับ แล้วก็เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับ บอกเลยว่าห้องเครื่องสวยงามมากๆนะครับมาเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะครับ หรือ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ และห้องเครื่องสวยมากๆครับ น็อตไม่ขยับสักตัวนะฮะ น็อตฝากระโปรงเดิมโรงงานแบบนี้นะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะ คันนี้น็อตไม่ขยับเลยและแผ่นเพจเดิมโรงงานด้วยนะครับ และที่สำคัญนะ Revo นะครับ ต้องแกะดูตรงนี้ด้วยนะฮะ ยกขึ้นมาปึ๊บและดูซอกในพวกนี้ ต้องเดิมและต้องมีสัญลักษณ์คำว่า Toyota นะครับ ใครที่หารถสวยๆอยู่นะคันนี้แนะนำเลยนะครับ เรามาต่อกับคันนี้นะครับ ตัวนี้ครับเป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับ และตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ E Plus Prerunner ครับ แต่ว่าได้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ออปชั่นจะเหมือนกันกับ Smart Cab เลยนะครับ Revo หน้า Rocco แบบนี้เหมือนกันครับ และไฟหน้าครับ โปรเจคเตอร์ Daylight ตัดหมอกมีให้เหมือนกันนะครับ สวยเหมือนกันเลยนะ อ่าแล้วตัวนี้ด้านข้างมีอะไรครับ กระจกมองข้างเป็นโครเมียมเหมือนกันไฟเลี้ยวมีนะครับที่สำคัญครับ อย่างที่บอกคันนี้ได้เป็น สี่ ประตูนะครับ และตัวยกสูงด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในคันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น สี่ ประตูนะครับเกียร์ออโต้ครับ และที่สำคัญครับคันนี้ จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ และเดินตะเข็บด้ายแดงมาให้แล้วเรียบร้อยทั้งหน้าและเบาะหลังเลยนะครับ ส่วนออปชันครับจะเหมือนกันกับตัว Smart Cab เลยนะครับเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับ มีจอมีกล้องมองหลังเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคันนี้ครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะ ไมล์จะน้อยกว่านิดนึงครับ เพราะว่าคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ใครชอบแบบไหนเลือกได้เลยนะครับ ระหว่าง สี่ ประตูหรือ Smart Cab นะครับที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคากันว่า สอง คันนี้ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าคันนี้นะครับ สี่ ประตูออโต้ปี สองพันสิบเก้า นะ คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับคันนี้ครับ Smart Cab Prerunner ปี สองพันสิบแปด นะ เกียร์ออโต้เหมือนกันครับ กับราคาเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าชอบแบบไหนสามารถเลือกสามารถจองตอนนี้ได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ อันนี้แล้วแต่สไตล์การใช้งานละกันนะครับ ระหว่าง สี่ ประตูกับ Smart Cab นะ ถ้าสนใจนะครับ สามารถติดต่อมาได้ครับที่ร้านรถมือสองต้องเจริญยนต์นะครับ